แม่พร้อมแล้วบ่กับข้าวกับน้ำว่าจังได
จ้าจ้า
พร้อมแล้วติ เอามามามา โอ้มันจัดปลาเข่าอยู่
กำลังจัดปลาเข่า ข้างในแซ่บๆกันนะจ้า
โอ้
คันหน้าสามสิบกีบงามงาม อืมมันคืองามแท้ นี่อู้ยดังขวดขวดสดสด นี่กรอบกรอบคันหน้า อุ้ย แซ่บๆน้ำกันเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย นี่หลานจุ้ยจุ้ยหืมก้อยใส่กันคักๆมื้อนี้ มามามา
อ่าปรุงแล้วคุณแม่เอ้ย
อื มมื้อนี้
ขัวใส่ไปเล
ก้อยเครื่องในอุ้ยเปียต้มไหม
ย อ่าเพียหอมหอม
ใส่
เลือดไม่ต้องหลายเลือดคุกขีดพ่อ
จ้า
มันเป็นเครื่องใน
โอ้
ขมอำลำ
โอ้ย ของแท้
เกลือจักหน่อย
เดี๋ยวจักหน้อยเพิ่มความแซ่บ <laughs> อืม รัวรัวเลยบัดนี้
มีขั้นหน้ามีสามสิบกีบมี
ตับ
ตับ
อื
แกบเอา
ม เฮ้ย น้ำลายแตก ซีมคะน้ากระดู อืม
เป็นไร
สุดยอด
เอาสุดยอดเลย มันมาสั่งว่า
<laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มาเด้อมากินข้าวนำกันครับ
โอ้ยมื้อนี้เห็นเครื่องในงามหลาย
ครับ
คันหน้ากับผักกิริวกับตับนี่ยายน้องน้ำลายแตกเลย แล้วจัดก้อยเครื่องในจังหน่อยก่อน
กินข้าวกินน้ำมื้อเก่าแหละครับผมก้อยเครื่องในแล้วก็
มาจ้ะมา อืม
มีต้มมีแจ่วขม ขมอำลำส่วนพี่ส่วนน้อง มากินนำกัน
กองทัพเดินด้วยท้อง
แมน
หิวเมื่อไหร่เราก็ต้องกิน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  มาได้จ้าเด้อพี่น้องทั้งไกลทั้งไกล
สดน้ำกัน
ไปกินก้อยเครื่องในนำกัน
โอ้โหผมได้ใจเลย เปลี่ยนกันเนอะ
โอ้ อร่อยจริงหรอ
นี่ แซ่บแท้เห็นเป็นกิน
อ่า มามา โอ้ หอมสามสิบกิบห่วยห่วย
ตับกระหวานพร้อม
ต้มน้ำใหม่ กับ อันนี้ต้มรังไข่ <laughs> คืออยาก อืม
คือกันหน้ามันนี่กึดกึดกึดอยู่เลย
มันงาม มันหนามันงาม ลูกค้ากินแล้วกับเป็นคิวของพ่อค้าแม่ค้า
โอ้ชื่อหอมๆกัน
หอมอยู่ก้อยบ่ ก้อยเลือด <coughs> รังไข่นี่มันสิหอม หอมขึ้น น้องง่วนนะพ่อนะ
กินไม่แม่สดๆนี่แซ่บ
รสชาติกำลังพอดีว่าต้องจำแจ่วเลย <laughs>
เดี๋ยวผมมากวนนะ อันนี้
รู้สึกกินซ้ำที่เกียบ ต้องมากรอบต้องมากรอบ
ตามที่สุดแซ่บ
อืมเติมเลือดตลอด <laughs> อืม
สดกับต้มอำลำฮ้อนๆใหม่ๆสุดยอดเลย
ฮ้อน
มันไล่วัดได้ดี ช่วงนี้ก็ฝนเร่งใช่ไหม ไปแต่มาแต่ก็ลำบาก
มันกินอยู่ร้านก็ได้กินลาบกินก้อยคือว่านั่นล่ะ
แล้วแต่ครับผม
จ้า
แล้วแต่ สถานการณ์ แต่เพื่อ ไปหากิน ตามตลาดเอา แม้นว่าไปกินอยู่ตลาด ก็ต้องหาอาหารแบบอีสานคือเก่า
ทอดหยังให้ก็บ่กิน
บ่
ผัดหยังให้ก็บ่กินจะไม่กินยาก
บ่มัก กินบ่ยากหรอกครับ ขอให้มีคนมีแจ่วบ้านเฮา บ่ได้ยาก กินแบบบ้านๆเฮา
คอมเมนต์ว่ายายนงกินข้าวไว ชีวิตพ่อค้าแม่ค้าคันกินช้ากับลูกค้าก็สิบ่ทัน ต้องด่วนอย่างเดียว <laughs> เอ้ยติดเป็นนิสัย บางทีกินอยู่มับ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 อยู่ลูกค้ามาฟ้าวลุกปั๊บโลดเด้ บ่ได้รีรอเด้ยายนง
ความไวมันเป็นอาวุธของพ่อค้าแม่ค้าครับ
แม่น ช้าก็เกรงใจลูกค้า หาเพิ่นมีธุระบัดว่า
โอ้ย เพิ่นมาเฮาเพิ่นก็หิวข้าวมาแล้วเนาะ
แม่น บ่หิวบ่แวะร้านอาหารแม่นบ่
มัน แต่เพิ่นมานั่งท่าเจ้าของกินข้าวได้จั่งใด
มีแต่เพิ่นบอกให้ยายนงกินข้าวอิ่มก่อนกินข้าวอิ่มก่อนถ้าได้ถ้าได้ยายนงก็บ่ก็บ่ได้ นี่คือเก่า มันเข้ากันนี้เนาะ
อืม
น้ำประกอบ
ยำบักกอกกินง่ายก็แซ่บ
อืม
ป่นก็แซ่บ ลาบปูลาบปลาแซ่บเบิด ลาบเนื้อก็แซ่บแปลก บางคนว่ากินขมๆเนี่ย ไม่กินยำบักกอกเปรี้ยวๆว่าแซ่บคือเก่า
แม่น อืมพอแล้วตับหวาน กินแล้วก็เซาเมื่อยเลยเนาะ
บ่เมื่อยหรอก กินยามหิว บ่แม่นกินยามอยากเนาะ กินยามอยากเรากินได้ตลอดเวลา อันนี้หิวอีหลีเราก็กิน
อืมถือคะน้า เบิ่ง มันเมื่อยปานใดได้กินข้าวก็มีแฮง ข้าวนี่แก้เมื่อยแก้ล้าได้เลย ได้อีกแล้วตับหวาน
โอ้ยมักตับเนาะ
<laughs>
ถ้าหายไปตับ
ส่วนลงมาแล้วก็ถือคนนี้
เออ เอาละกินพ่อสมมาว่าควร กินได้ตลอดกับเนื้อกับไข่อ่ะ บ่ มีหยังแซ่บกับเนื้อกับไข่
เดี๋ยวว่างเขาจะกินต่ออีกเดี๋ยวลูกค้ามาเขาจะเก็บเอาท่าน
ครับ แล้วคลิปนี้ก็แนะแนะนำเพื่อ มันนี่ก้อยปลากิริวเอ้ย
จ้ะก้อยเครื่องในจ้ะ
ก้อยเครื่องใน แซ่บ
ฝากพี่ฝากน้องคือเก่าละจ้ะนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สองตายายด้วยจ้ะเด้อ
แม่นครับผม ครับกินตามภาษาผู้เฒ่าครับผมกิน
จ้ะ
ก็สิบ่เบิดทั้งเบิดหรอกครับผมกินเพื่อให้รู้กินเพื่อได้มีการเรียนรู้เพื่อให้พี่น้องมาทำมาทักทายกันยามมื้อแลงเนาะ
จ้า แม่นจ้ะ
วันบ่ายสามบ่ายสี่ครับผม เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ถือว่าสำนีเนาะ
จ้ะ
อยู่ดีมีแรงกันทุกท่านเลยล่ะ
มาตกกันจ้า
ครับผม
สวัสดีจ้า
ครับดูแลสุขภาพด้วยครับเด้อหน้าฝนแล้ว